ครับ สวัสดีครับ
ใช่ครับ
วันนี้ผมช่างกุ้ง API นะครับ เราก็จะมาอยู่กันที่นครศรีธรรมราชนะครับ
ศรีธรรมราชครับผม
แต่ก็จะอยู่ทางหลักเนาะที่จะลงหาดใหญ่นะครับถ้าใครจะไปหาดใหญ่ก็แวะ
ใช่ครับใช่ครับ
test dyno ที่นี่ก่อนได้ นะครับเพราะทางผ่านอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างต้อใช่ไหมครับ
ครับช่างต้นนครศรีครับผม
ช่างต้อนครศรีนะครับ ก็วันนี้ก็คือเราได้มาแวะเนาะช่วย set up นะครับ แนะนำการใช้งานสำหรับตัว Dyno 140 นะครับ HP นะครับ ก็เดี๋ยวให้ช่างต้อนะครับ แนะนำตัวเองสักนิดนึงนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมช่างโต้นครศรีนะครับผม ก็หลักๆก็จะตามเน้นเป็นทางหลักก็ CF Wave เป็นหลักนะครับผมก็ มาใช้บริการจูนหรือว่า Setup Modify เครื่องยนต์ได้ครับผม
ทีนี้ก็รับเนาะปรับจูนทุก product
ใช่ครับ
นะครับ ทุกแบรนด์นะครับ ก็มาใช้บริการที่นี่ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เห็นว่าช่างต้อมี ทำ CRF เยอะนะครับ ทางเราก็มีตัวน้ำมันเครื่องนะครับที่จะฝากช่างต้อไว้นะครับ test ทดสอบนะครับ
ได้ครับผม
แล้วก็ทางเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นสังเคราะห์นะครับ ก็จะออกแบบมาสำหรับสาย ทางฝุ่น
ครับ
นะครับ ก็ฝากช่างต้อไว้ด้วยนะครับ dyno ที่ใช้มาเป็นไงบ้างครับสำหรับตัว 140
ก็โอเคดีครับผมชอบตรงที่มีโหลดไฟฟ้าเราสามารถปรับจำลองสถานการณ์ให้เข้ากับสภาพการใช้งานของรถลูกค้าได้
แต่ละคนเนาะ
ใช่
แต่ละคนแต่ละแบบอย่างเช่นเวฟ
ใช่
CRF ขี่สั้นขี่ยาวขี่ขึ้นเขาขี่อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะได้ ให้มันการปรับจูนเนี่ย
ครับ
เหมาะสมกับเขามากที่สุดนะครับ แล้วก็ ทำไมถึงต้องเลือกใช้เป็น DynoLab API
เพราะจากส่วนตัวที่เคยสัมผัสไดโน่มาผมชอบตัวนี้ครับใช้ง่ายแล้วก็มีโหลดไฟฟ้าให้เราได้ปรับโหลดหนักโหลดเบาให้ เข้ากับการใช้งานของรถลูกค้าด้วยครับ
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณครับ